ใครๆก็พุ่งความสนใจไปที่ตัวใหญ่ มาถ่ายกันตัวเล็กๆนี่แหละ คนน้อยดี โอ้โห มันกลายเป็นสิงโตแคระเนี่ย
เออก็จริงนะ ใครก็จะพุ่งความสนใจไปที่ตัวใหญ่
มาเหรียญนะ ดูหัว 哎，你企到
哎，往前，往前，好好好好，
ก็แหละเมื่อกี้เราจะถ่ายรูปรวมอะไรวะไม่เห็น
一点，一点，手一点，
ต้นจ๋าแล้วเขาจะถ่ายรูปรวมตรงไหน
再往前，
ลิเซียนเหรอ
哎，好好，
อ๋อ นี่ไงก็อยู่
好好好好，
เอาตรงนี้เลยไหนๆน้องยืนมา เดี๋ยวคนจะเข้า พี่จะยื้อเลยกันให้น้องยืนมาอยู่ ริทกล้องนี้นะริท1 2 3มาเรียกมาเลยค่ะเรียกมาเลยเดี๋ยวพอน้องออกมาคนอื่นมันต้องเข้า ไปเลยค่ะ คนจีนรู้จักแต่
นิด นิดนิด
ไม่รู้
ถ่ายรูปก่อน
มากันยัง มาเลย
มาครับเหล่าผู้โชคดีนะครับ
เอาเข้าไปเลยค่ะ
โอเคนะครับ1 2ถ่ายรูปรวม
ถ่ายไม่เป็นอ่ะ
กดนานๆกดค้างไว้กดให้ลึกๆครับ มุมใหญ่มุมใหญ่
พี่ถ่ายเปล่า ได้
กดนานๆ กดนาน ใช้ไหน อ๋อได้แล้ว กลุ่มใหญ่
เอากล้องได้ไหมคะ ได้ไหม ไป ขอท่าแบบ
มันพิธีกรมีป้ายโลโก้ไมค์หรืออะไรไหมเดี๋ยวเอา ว่างๆก่อนนะโอเค
ดีดีดี หนึ่งสอง กล้องพี่นะ โอเคหนึ่งสองสาม ทีนะคะหนึ่ง
กล้องพี่ตายกล้องพี่วุฒิก่อน เดี๋ยวให้เอาจากพี่ก็ได้ กล้องพี่ต่ายเอากล้องพี่วุฒิก่อนกล้องพี่ต่ายหนึ่งสองสามแล้วหนึ่งตัวเล็กมาก หนึ่งสอง
ขึ้นใหม่นะ
หนึ่งสองสาม
เย้
ล่าเร็วมาก
ก็ไปแบบไม่ต้องไปแบบ
ไป
เอาเลย
คนนี้เขาเป็น
มันอ้วกแล้วนั่นน่ะ มันอ้วกออกมาแล้วลิศอ้วกโตแล้ว
โอเคเอาคราวนี้ไม่มีต้องหันไปใช้เปล่าๆเลยไม่มีหนึ่งสอง สองสามโอเค
ตากล้องนี้ครับหนึ่ง สอง
มาแล้วพี่เขียวมาแล้ว
เย่
เย่ขอบคุณครับ
โอ้นี่คือ
เราสิงคโปร์ครับผู้โชคดี ครับ